โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแต่อยู่ผมในการ โอ พี เค นะฮะ กับเกม Into the Dead นะฮะ ในเนื้อเรื่องเสริมนะครับ Descent นะฮะ เนื้อเรื่องขนาดสั้น ไปตามสัญญาณขอความช่วยเหลือและเดินทางเข้าสู่ใจกลางศูนย์วิจัยทางทหารในเขตหวงห้ามในเนื้อเรื่องขนาดสั้นดึงมนุษย์ยูนะฮะ Descent นี่ มานะครับ ไปกันเลยด่านแรก เดี๋ยวขอเลือกอาวุธแป๊บ อืม เอา Browning หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไปกับปืนอะไรไม่รู้นะฮะ เอาไปเล่นก่อน <laughs> มาร์กอะไรไม่รู้นะฮะ เอาไปเล่นก่อน มานะครับ แล้วเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้ว ฮะ เสียงไม่ชัดเลยนะครับ รหัสแดง รหัสแดง แปลกจังแฮะ ภายในศูนย์ ย้ำ ฮะ
What is that?
เข้าหมายความว่าไงกันเนี่ย จู่ๆก็มีคนขอความช่วยเหลือนะฮะ มานะครับ ซึ่ง part นี้เป็น part ที่พิเศษนะฮะ ผมได้ทำการหยิบเจ้า Browning เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า มานะฮะ ซึ่งมันเป็นปืนกลที่ผมโคตรจะชอบนะฮะ แหม และกระสุนมันก็โคตรจะเยอะอะนะ <laughs> ถูกใจผมอย่างรุนแรงนะครับ แหม เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดนะฮะ อืม ล้มไป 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 นี่ เรามี Browning หนึ่งร้อยหกสิบ นัดนะฮะทุกคน โคตรเฟี้ยว นี่ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทุกท่านก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบนะฮะที่เข้ามาดูนะครับ ทั้งคนดูใหม่และคนดูเก่านะครับ แม่ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่า Into the Dead เนี่ย คือผมจะเล่นแบบสลับวันนะครับ คือมีท่านผู้ชมบางท่านถามนะครับ ว่าผมจะเล่น Into the Dead ไปถึงไหนนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะเล่นจนกว่ามันจะหมดคอนเทนต์เนื้อเรื่องของเกม Into the Dead นะฮะ ผมถึงจะเลิกจริงๆนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆนะผมเป็นคนที่ชอบเกมนี้ตั้งแต่ภาคแรกมันนะอืมก็คือภาคสองมันมีเนื้อเรื่องด้วย ผมก็อยากเอามาถ่ายทอดลงช่องนะฮะ เพราะว่าไอ้เรื่องตัวไม่อ้อมค้อมนะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ด่านะ คือผมไปดูช่องอื่นแล้วภาพมันไม่ชัดแบบถูกใจผมอะผมก็เลยต้องมานั่งเล่นเองนะฮะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ คือมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เออ <laughs> เพียงแค่ว่าผมชอบอะไรที่มันภาพชัดๆนะฮะ แหม ก็เลยต้องมานั่งเล่นเองก็ดูคลิปตัวเองนะฮะ เพื่อแบบ <laughs> เสริมสร้างอรรถรสของตัวเองที่มันหายไปนะฮะ แหม เบลนิ่งอัดเข้าไปมาหมดเวลาโม้แล้ว โอ้โห กระสุนหมดพอดี ร้อยยี่สิบนัด มันเต็มกี่นัดวะเนี่ย มันเต็มสามร้อยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะ คือแบบ โอ้โห มัน reload ครั้งเดียวแบบมันล่อไปหมดแม็กเลยอะ แม็ก แม็กสำรองอะ แม่ โคตรเอานะฮะ ตอนนี้ โอเค ด้านหน้ามีกล่องกระสุนนะครับ Browning เหลืออยู่ร้อยห้าสิบห้านัด คือแบบ <laughs> ชิวๆอ่ะ ยิงยาวๆเลยนะฮะ แม่ ปืนกลนี้มันดีเกินไป อืม อืม อัดเข้าไป Come on man แม่ปืนกระสุนเยอะนี่มันดีจริงๆเลยนะฮะ อืม โอ้ชอบอะเสียงอย่างลั่นอะปืนเนี้ย นี่นึกว่า <laughs> นึกว่าท่อมอไซค์ทุยไม่ใช่นะฮะ โอ้โหกระสุนหมด อ๋อมันมันไม่ถึงใช่ไหม เรียบร้อยนะฮะ เอาละ ไหนลองดูสิ แพ็คขอความช่วยเหลือด่วน รหัสแดงมีเป้าหมายที่ไม่เป็นมิตรอยู่ภายในศูนย์ นี่คือสัญญาณจากดอนบิสเมลเทนคอมแพคขอความช่วยเหลือด่วนไปแล้วนะฮะ เหมือนเขาจะกรอเทปขึ้นสัญญาณนะฮะ นี่ไง มันต้องเป็นที่นี่แน่ๆใช่แน่นอนนะฮะ Into the Dead นะครับขอนำเสนอ Disease นะครับผม มาเลยครับเราไปต่อตอนที่สองกันเลยดีกว่านะครับ อืมผมเอาเวกเตอร์ไปกันรอบนี้มันบังคับไม่ใช้กับปืน mark ด้วยอะ มานะฮะเราจะเริ่มเข้าศูนย์วิจัยกันแล้ว
You, you're not one of them.
นายนะ นายไม่ใช่พวกมันใช่ไหมนายยังมีชีวิตอยู่
I didn't think there was anyone still left out there.
ฉันไม่คิดเลยว่าจะ ยังมีคนเหลือรอดอยู่ข้างนอกนั่นนะ เอาละ
Uh,
เออคือ
if you can hear me, then listen close.
ถ้านายได้ยินฉันนะก็ฟังให้ดีนะ
On your left, you should see a,
ทางด้านซ้ายของนายนายจะเห็นเอ่อ
a colleague of mine.
เพื่อนร่วมงานของฉันนะซึ่งเดี่ยงไปแล้ว
There,
นั่นละ
the one in the suit.
ที่ใส่ชุดสูทอยู่นะ
That's it.
ใช่แล้ว
There's a card clipped to her chest.
มันจะมีบัตรติดอยู่ที่หน้าอกของเธอนะเป็นผู้หญิงสินะ
Take it quickly.
เอาบัตรนั่นมาเร็วเข้า ดี สิบเอ็ด นะฮะโอ้โหมีปืนด้วย
That prototype should help you too.
ของต้นแบบนั้นน่าจะช่วยนายได้เช่นกันนะ
Now listen.
ดีมาก ทีนี้ฟัง นะ
I need you to bring that card down here to me.
ฉันต้องการ ให้นายนำบัตรนั่นลงมาให้ฉันที่นี่
The lab's past the third sector.
ห้องแลบจะอยู่เลขส่วนที่สาม ไป
I'll guide you.
ฉันจะนำทางนายเอง
I don't know about this.
ฉันไม่มั่นใจนะว่าฉันจะเข้าไปในนั้นนะ ฟังนะเพื่อน
I don't have much time.
ฉันไม่มีเวลามากนะ
Everything's falling apart down here.
ทุกอย่าง ที่นี่มันกำลังพัง ทลายระบบยาม
Vital systems are failing one by one.
ชีพกำลังพังไปเรื่อยๆฉันแค่ต้องการบัตร
I just need that access card you're holding.
ผ่านที่นายถืออยู่เข้าใจไหม
Okay?
ตกลงไหมฮะ
Please.
ได้โปรดเถอะนะ
Everything depends on that.
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมันแล้ว
All right.
ก็ได้พระเอกเราเป็นคนใจดีนะฮะมาตามบทพระเอกเราต้องเข้าไปช่วย
Thank you.
ขอบใจมาก
It's a good thing you passed by when you did.
บัตรนั่นน่ะจะช่วยอะไรฉันได้หลายอย่าง เลยทำให้เป็น
You're the first person I've seen topside in months.
สิ่งดี นี่เป็นครั้งแรกเลยในรอบหลายเดือนที่มีคนเข้ามาในนี้นะฮะประมาณแบบที่มันเจอคนรอดชีวิตอ่ะในรอบหลายเดือนนะครับเขาก็บอกมานี้ แม่ก็รู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานของเขาจะแตกเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะแม่
You may not realize, but you're holding millions of government R and D in your hands right now.
อะไรอ่ะ นายยังจะสามารถ <laughs> ฟังไม่ทัน แต่เอาแบบสรุปๆที่ผมได้ยินเมื่อกี้นะฮะคือเขาจะบอกประมาณแบบว่าไอสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยเออมันอาจจะช่วยชีวิตผู้คนหลายล้านได้นะครับประมาณนี้หรือเปล่าแต่ผมได้ยินคำว่า dream เมื่อกี้ ไม่มั่นใจนะครับ เออผมไม่มั่นใจนะแต่เอาไปว่าเขาน่าจะหมายถึงผู้คนหลายล้านน่าจะน่าจะประมาณแบบอันแรกที่ผมพูดไปไปฮะคือผมฟังไม่ทันนะครับเมื่อกี้ <laughs> แม่ต้องขออภัยด้วยนะครับมันไม่ขึ้นซับให้ผมด้วยอ่ะประเด็นอ่ะถ้ามันขึ้นซับผมจะกล้าแปลมากเลยนะแต่อันนี้มันแบบมันไม่ขึ้นซับอ่ะแล้วมันต้องฟังอาศัยการฟังอย่างเดียวผมเลยไม่กล้าแปลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาไปว่า <laughs> ขออนุญาตไม่แปลบางช่วงที่เขาไม่ขึ้นซับนะฮะ แม่ ขอแบบถ้าแปลก็แปลซับนรกเลยนะฮะ <laughs> เพราะผมไม่มั่นใจจริงๆนะครับคือมันแบบสื่อได้หลายความหมายมากนะฮะ แม่ ยิงยิงยิง โชคดีเนี่ยเอาเวกเตอร์มา มันรูดไวมากนะครับ ดูดูจากทรงแล้วถ้าแบบเราออฟมาแต่ไอ้ปืน Mark ไอ วี อันนี้ที่แบบตัวเกมมันให้มาเราน่าจะไปไม่รอดนะฮะ <laughs> ไม่ได้ว่าปืนมันห่วยนะแต่แบบ ยังไงอะฮะผมว่ามันแบบมันช้ามากอะมันยิงช้าแบบช้าจริงๆอะอืม ตอนนี้เราใกล้ถึงความจริงแล้วนะฮะ ยี่สิบนัดมาใช้ Mark ไอ วี ซะหน่อย แต่ปืนนี้เหมือนมันทะลุนะฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันซอดสองคนหรือเปล่า โอเคหมดพอดีนะฮะ แม่กิโลเมตรหมดพอดีใช้เวกเตอร์แล้วกัน อืมตัวสุดท้ายรูดไปให้มันกระสุนหมด <laughs> แม่กระสุนเหลือฮะรอบนี้
This cavern will take you all the way to the control room.
อุโมงค์ ถ้ำน่าจะอยู่ข้าง หน้านายมันจะพานายไปที่ห้องควบคุม
I'm, uh,
เออฉันชื่อเออแด
Daniel Lang,
เนียล
by the way.
แรงส์และฉันเป็นหมอแดเนียลแรงส์นะฮะ
M D.
อืม
Nice meeting you, Doc.
ยินดีที่ได้พบนะคุณหมอ ด็อกในที่นี้อาจจะเป็นด็อกเตอร์ <laughs> เรียกด็อกเตอร์ดีกว่านะฮะแม่เรียกว่าหมอผมรู้สึกแปลกๆผมเรียกว่าด็อกเหมือนเดิมแล้วกัน แม่เขาชื่อแดเนียลแดเนียลแรงส์นะฮะ ว้าว นี่พีพีไบสัน ชอบอะโหดูบรรยากาศนะฮะมีหมอกควันด้วย นี่เอาสีรูมาใช้ <laughs> แม่ สองพัน เมตรครับทุกคนวิ่งไปยาวๆ อุ้ยแมปสวยอะ ชอบชอบชอบ หมอกแบบ มันเป็นถ้ำอะเนาะฮะคือแบบเหมือนเป็นไอความเย็นนะแบบมันดูหลอนๆยังไงไม่รู้ฮะอันนี้ส่วนตัวสำหรับผมนะผมรู้สึกหลอนๆยังไงไม่รู้นะฮะ <laughs> แหมคลับคล้ายคลับคายนะครับมันเป็นหลอนๆรถทหารจอดเต็มไว้นะครับแต่ส่วนใหญ่ร้างหมดแล้ว แหมตรงนี้น่าจะโดนแบบซอมบี้เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ บางทีซอมบี้อาจจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่เกมไม่ได้บอกอะไรเรามากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห วิ่งกันยาวๆนะครับตอนนี้ มันเอาจริงนะผมว่าเกมนี้มันไกลมากเลยนะทางอ่ะ คือแบบทำระยะทางออกมาได้แบบ <laughs> ได้แบบไกลจนแบบผมแทบไม่อยากไปต่อนะฮะ <laughs> พี่ก็จะไกลเกินไปแล้ว อืม ยิง Come on man เอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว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  อันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์นี่ เฮ้ย เหมือนมันจะให้ผมทำลายไอ้นี่นะครับ ว่าแต่มันเล่นไงอ่ะ อ่า ผมลองเลื่อนหน้าจอไปซ้ายขวานะครับ อะไรอ่ะ <laughs> ให้ทำอะไรอ่ะ คือ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจนะฮะ แล้วมันออกยังไงประเด็น มันออกไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะ ให้ทำอะไร <laughs> ไม่ได้ทำอะไร ผมไม่เข้าใจ แม่ แต่ช่างมันเถอะครับ อื้อหือ โห เอาจริงนะ ผมว่า แมปนี้มันชวนเราหลอนๆยังไงไม่รู้นะ <laughs> แม่ แต่มันน่า มันมีแมปที่หลอนกว่านี้อีก ผมจำได้นะครับ คือบรรยากาศมันพาหลอนน่ะ มันชวนหลอนนะฮะ แล้วแบบตัวละครเราก็ใจกล้ามากนะ <laughs> เดินเข้ามาทั้งที่แบบ อื้อหือเข้ามา
Careful.
ระวังด้วย นะ
That section of the cavern's overrun.
ด้านหน้าน่ะ มัน
Several of the, uh,
นายคนที่จะวิ่งไปนะ
larger specimens managed to escape the pens.
อืม ฉันมีแผนที่จะออกจากที่นี่หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ escape มันแปลว่าหลบหนี ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าจะแปลยังไงดี เรียงประโยคไม่ถูกอะ มันไม่มีซับมาให้อะ <laughs> ไม่มีซับกูก็แตกนะ <laughs> แม่ มันฟังยากเฉยๆนะครับ ผมฟังสำเนียงเขาไม่ออก <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็คือข้ออ้างเฉยๆนะฮะ แม่ เอาเป็นว่าวันหนึ่งผมจะฝึกฝนนะฮะ <laughs> ก็อาจจะแปลใหม่ แต่เท่าที่รู้ก็คือเขาก็น่าจะบอกว่าด้านหน้ามันเป็นที่กักกันในคนที่จะแบบวิ่งไปจากตรงนั้นให้ไวที่สุดไอ้แบบนี้นะครับ แบบ escape ในที่นี้ก็น่าแบบว่านายน่าจะหลบหนีออกจากตรงนั้นให้ไวที่สุดแบบไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านนะครับ ที่มันเป็นแบบที่ที่มันมีซอมบี้ เยอะๆนายจะเห็นลิฟต์อยู่ด้านหน้าในอีกไม่ช้านะ
You should see an elevator soon. Keep your ears open.
คอยฟังเสียงให้ดี
There's a few stragglers sneaking around there in the dark.
มีเจ้าพวกตัว ยืดแอบอยู่ในความมืดด้านล่างนั่น
Christ.
พระเจ้าช่วย
What have I gotten myself into?
นี่ฉันพาตัวเองมาเจอกับอะไรวะเนี่ย ไม่รู้สิเพื่อนนายทำงานเพื่อการกุศลแล้วอะ ก็สรุปไปข้ามนะครับ คือเมื่อกี้เขาเตือนเราเฉยๆ อืม ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ที่ว่าเราเดินนะมันมีกรงขังซอมบี้เขาน่าจะเตือนเราถึงกรงขังพวกนั้นนะฮะ
Hmm. Belly of the beast, huh?
เฮ้ย ที่นี่มันดู อืม ลึกลับนะฮะ อืม มันก็ลึกลับจริงๆแหละเพื่อน <laughs> นี่ ดีฟไหมมันก็ไหมอะ แหม ถ้าผมแปลผิดตรงไหนตรงบท พูดสามารถบอกผมด้านล่างได้นะครับ
We were all working double and triple shifts in the lab.
อืม
The brass kept saying they wanted results.
ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่แปลนะครับ คือกลัวแปลผิดจริงๆ
Didn't understand.
<laughs> ไม่กล้า
I mean, how could they?
เดี๋ยวสรุปไปฟังตอนจบแล้ว กัน
Nothing about this made any sense.
อ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> กูยังจับใจความไปไม่ได้เลย
I don't know who brought it in. Some G I hiding a bite, maybe. The dormitories fell first, then the silos.
ทหาร จี ไอ เด็กๆทำไมวะ แซมเขา เหมือนกำลังจะอธิบายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะฮะแต่ผมจับใจความไม่ได้อะเลยไม่กล้าแปลให้ทุกท่านฟังนะครับเอาเป็นว่าลองฟังๆกันดูนะฮะ
Once they took the gas system. Looks up to that.
ไม่ขึ้นซับวะไม่เข้าใจเขียนซับภาษาอังกฤษให้กูหน่อยแค่นี้มันจะตายเหรอ
Can you imagine what it's like to live down here?
ข้างล่างนี่แม่งน่ากลัวจัด
To breathe the same stale air, day
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าอ่ะผมเคยทำแบบแปลต่อไปแล้วนะฮะแต่แบบ
Are surprised crap.
รู้สึกว่าแปลไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยมาเล่นใหม่ก็เลยไม่อยากแปลนะฮะ
Poor scientists any of this.
แม่ จี ไอ เคยเข้ามาที่นี่
Some of them
เยี่ยม ก็มันค่ายทหารน่ะนะ
began to panic.
ไม่ใช่ค่ายทหารมันเป็นศูนย์ทดลอง
They tried to get up.
ฉันพยายามแล้วพยายามที่จะทำอีกครั้งหนึ่ง
Only uh, one actually reached the surface. Just one.
แต่มีบางอย่างแค่ครั้งเดียวอะไรอะ
And well, you saw what happened to her.
นายก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเดี๋ยว
Sorry, I'm uh, rambling again.
แม่งเกลียด เกมว่ะมันไม่เขียนซับให้
I don't sleep well down here.
<laughs> คือเอาจริงๆนะผมอยากแปลแต่แบบผมไม่มั่นใจไงผมไม่กล้าพูดนะฮะ <laughs> กลัวแปลผิดอะแม่แต่เขาแต่ที่ผมฟังฟังมาเขาอธิบายนะครับว่าเหตุการณ์ด้านล่างเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นในประมาณนี้ครับว่าแบบเออมันทำไมคนด้านล่างเขาถึงตายอะไรแบบนี้นะฮะ จี ไอ หน่วยเป็นบาบาบาแม่ผมไม่กล้าแปลนะครับต้องขออภัยด้วย
Uh,
อืม
you've reached the elevator.
นายมาถึงแล้วนายแค่ลงมาด้านล่างก็เจอห้องของที่เขาอยู่ไว้ประมาณนี้นะฮะเสียงเปิดประตูว่าคุณมาถึงห้องแบบรักษาความปลอดภัยแล้วแรงส์
It's just you here?
นี่คือที่ที่นายอยู่เหรอถูกแล้ว
Just me now.
ตอนนี้มีแค่ฉันคน เดียว
Do you still have it?
คุณยังมีมันอยู่ใช่ไหม
Right here.
อ่าใช่มันอยู่นี่ดีมาก
There's a slot on that console.
จะมีช่องเสียบอยู่ตรงเครื่องนั่นใส่ บัตรเข้าไปแล้วฉันจะเปิดประตู
Insert the exit card. Open the doors.
เกิดเหตุการณ์รั่วไหลร้ายแรงการกักกันจะฉุกเฉินจะเริ่มใน สิบนาทีนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยคุณเรียกกระบวนการกักกันไงวะ
You start the containment protocol. Once that timer reaches zero,
เมื่อ เวลานับถอยหลังจนถึงศูนย์ ฐานก็จะถูกปิดตาย
sealed. There'll be no
จะไม่มีทางเปิดขึ้นมาได้อีก
What?
ว่าไงนะ
What are you talking about?
คุณพูดบ้าไปเนี่ย
It had to be done.
มันจำเป็นต้องทำ
There are things down here that cannot be allowed to reach the surface.
ข้างล่างนี่ มีสิ่งที่ไม่สามารถปล่อยให้หลุดออกไปสู่ข้าง นอกได้
How do I turn it off?
ฉันจะปิดมันยังไง
Hey,
เฮ้ย
tell me how to turn it off.
บอกสิว่าฉันจะหยุดมันยังไงมันหยุดไม่ได้แล้ว
If you hurry,
หากคุณรีบวิ่งออกไปตอนนี้คุณอาจจะทันนะ
go.
ไปสิโอ้น้ำเสียงมันดูแบบ
Run.
วิ่งเลยน้ำเสียงมันดูแบบไม่แคร์เลยนะฮะ <laughs> โอ้นี่คือการที่เราเป็นคนดีเราต้องเจอเรื่องแบบนี้แหละฮะเป็นเรื่องปกติแหมไม่เห็นค่ากูเลยนะแรงเดนิเอลแรงไอ้ด็อกเอ้ยด็อกเตอร์
I shouldn't have got you involved.
ฉันนี่คือสิ่งที่ฉันต้อง ทำ
I didn't have clearance to start it myself.
ฉันจะต้องจัดการที่นี่ เคลียร์ที่นี่ก็ประมาณแบบปิดตายที่นี่นะครับ ก็อย่างที่แบงค์มันบอกไปนะครับว่ามันมีแบบน่าจะเป็นสัตว์ทดลองบางอย่างนะที่เป็นแบบพวกซอมบี้ที่แบบไม่สามารถเอาออกไปข้างนอกได้นะครับ เขาเลยจะกักกันที่นี่นะฮะ จากที่แบงค์มันพูดแบบสรุปมา มันบอกประมาณแบบว่ามีแบบตัวบางอย่างอ่ะที่เราเกินการควบคุมนะฮะ อยู่ด้านล่างเราไม่สามารถปล่อยมันออกไปได้นะครับ จากที่ผมสรุปให้ฟังนะ ที่แบบมันเดินมาคุยกันทางยาวๆอ่ะ อืม แหม จี ไอ พยายามหยุดแล้วแต่ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ จี ไอ ในที่นี้ก็เป็นพวกทหารนะครับ ทหารสหรัฐเขาจะเรียก จี ไอ นะฮะ แหม ด้านล่างมีกล่องกระสุนเยี่ยม เอาไปว่าถ้าสมมุติเมื่อกี้ใครที่สามารถแบบฟังเขาแปลได้แบบมีข้อมูลชัดเจนก็รบกวนเขียนไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติคุณมีหลักฐานแบบยังไงอะชัดเจนพอเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะฮะ แล้วเดี๋ยวกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เป็นการแบบเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ แหม <laughs> เอาข้อมูลมาแปะได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่ามันไม่มีซับอะเราก็แบบกลัวแปลผิดอะอืมเอาจริง <laughs> ลูกซองสองบ้องชอบจริงเลย โอ้อีกสามนาทีจะกักกันนะครับเขาบอก แย่จริง three minutes โอ้ไม่ ทันไหมเนาะทันไหมเนาะ เจมมันจะทันไหมนะ แหมมาลุ้นกันนะครับว่าคุณเจมของเราจะทันหรือเปล่า ถ้าเจมมาบีเรสนี่ใช่ไปนะ <laughs> Call of Duty <laughs> เจม <laughs> นึกถึงจ่าฟูรี่นะครับ เจมใช้ sniper เจมใช้ missile ยิงจรวดเจม <laughs> เจมเจมเจมนะฮะ ที่นี่มันบ้าไปแล้ว ทำไมกูต้องเจอเรื่องบ้าแบบนี้นะครับ ตัวละครมันบ่นเฉยๆ ไม่ใช่ที่นี่บ้าไปแล้ว แม่ ทุกอย่างมันบ้า กักกันในอีกสองนาที บ้าเอ้ย โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องได้อยู่นอกพื้นที่ประตูกักกันแล้ว ก็คือคนนอกต้องอยู่นอกสินะ มาด่านหกครับ เราไปด้วยความรวดเร็วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเลือกเป็นปืนอูซี่คู่แล้วกัน เพราะจำได้ว่าด่านนี้ซอมบี้เยอะจัด มานะฮะ นี่ มันบังคับให้ใช้ปืน Mark ไอ วี อ่ะ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบปืนนี้นะ มันยิงแบบ มันยิงทะลุก็จริงแต่แบบรู้สึกแบบ มันช้าอะฮะ อืม มีโหวตว่า cooldown อะไรต่างๆนานา คือแบบช้ามากช้ามาก รับไม่ได้เลยนะฮะ พันกว่าเมตร วิ่งกันไปยาวๆนะครับ เมื่อกี้เขาบอกเหลือสามนาที ตอนนี้เหลือกี่นาทีนะ <laughs> แม่ เจมมันก็แบบ อันนี้วิ่งแล้วใช่ไหม <laughs> นี่คือวิ่งใช่ไหม เหมือนมันเดินเลยอ่ะ แม่เดินย่องนะฮะ นี่มันไม่ใช่วิ่งแล้ว นี่มันเดินย่องชัดเลย โอ้ย ไกลเหมือนกันนะ รถทหารรถ <laughs> รถทหารหุ้มเกราะแถวนี้นี่คือแบบใช้ไม่ได้สักคันเลยเหรอ <laughs> เห็นจอดเรียงรายเยอะเหลือเกินแน่ แม่เสียดายของ ใช้ไม่ได้สักคันจบแล้ว แม่เจ้ามาเดี๋ยวผมต้องไปกันต่อเออลืมพูดก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่พาผมมาถึง สี่พันหนึ่งร้อย กว่าซับแล้วนะฮะแหมตอนนี้ก็จะไปแตะ ห้าพัน ภายในยังไม่ถึงกลางปีเลยโอ้โหผม โอ้ผมไม่รู้จะขอบคุณทุกคนยังไงดีนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปของผมนะฮะคือ โอ้โหแต่ก่อนผมหวังแค่แบบมีคนดูประมาณยี่สิบวิวห้าสิบวิวแบบนี้นะฮะแต่แบบล่าสุดนี่คือผมอัพคลิปไปได้ไม่ถึงวันคนดูถึงร้อยวิวต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับคือแบบทำให้ผมมีกำลังใจแบบล้นหลาเลยคือ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีนะครับแม่ขอบคุณจริงๆนะฮะ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรด้านล่างได้นะครับแหมแต่ว่าห้ามใช้คำหยาบนะฮะใครคอมเมนต์คำหยาบมาอะไรแบบนี้ผมจะขออนุญาตทำการแบนตามสเต็ปนะฮะแหม ก็พยายามยังไงล่ะ <laughs> พิมพ์กันดีๆหน่อยนะฮะแหม เพราะว่าผมต้องการที่ให้สังคมการพิมพ์ในช่องของผมนี้เป็นสังคมที่เอาง่ายๆนะครับว่าพยายามอย่า toxic ให้มากที่สุดนะฮะแหม <laughs> toxic ได้แค่บางช่วงนะ <laughs> เฮ้ยด้านหน้านะครับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาเราจะจบกันแล้วนะฮะ วู้ มา จะกัดกันในสาม สองเร็วเข้าเจมเร็วเข้าอืมเส้นผ้าแดงผ่าแตกมันรอดได้ไงวะ รอดพอดีนะฮะ
I'm glad to see you made it.
ฉันดีใจที่นายทำสำเร็จนะเพื่อน
You have my thanks.
ฉันขอบคุณจริงๆฉันใกล้จะหมดเวลาแล้ว
I'm almost The lights are all gone down now.
แสงทั้งหมดได้ดับลงแล้วตอนนี้ไฟในโรงทุกอย่างมันมืด
Good luck to you.
ขอให้นายโชคดีนะ เพื่อน
I hope you find whatever it is you're looking for.
ฉันหวังว่า นายจะได้เจอกับสิ่งที่นายตามหาเรียบร้อยแล้วนะครับไฟถูกตัดแล้ว แน่นอนใช่ แม็กกี้จริงๆแล้วแม็กกี้เป็นน้องสาวผมเพิ่งจำได้ฉันจะต้องทำให้ได้ ใช่นายทำได้เจมส์สู้ๆเรียบร้อยนะครับจบแล้วโอเคครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูแต่ต้นจบนะครับเอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคขอจากเพียงแค่นี้ผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย